สวัสดีครับ คุณกำลังรับชม Black Golden Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเล่นตัว artox นะครับ เนี่ยไอตัวเนี้ย เอ้ยทำไมหน้ามันไม่เข้ากับสีผิวเลยวะ หน้าเขาซีด โอ้ no โอเคครับ วันนี้ก็จะมาสอนใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยกับตัว artox นะครับ นี่ครับจะมี skill เลือกสาม skill ใช่ไหมครับตอนแรกครับ มันจะขึ้นลูกบวกให้อย่างนี้ครับ ให้กดที่ลูกบวกอันแรกครับ ก็คือเวลาใช้ท่านี้ครับ ให้ดูตัวอักษรด้านล่างครับสมมติว่ามันให้กดตัว Q ก็กดตัว Q ครับ มันจะมีเลือกครับสมมติว่าคุณจะพุ่งไปตรงนี้ครับ ก็กดไปปั๊บนะครับ แต่ข้อเสียของ artox ก็คือการใช้ skill ครั้งหนึ่งจะเสียเลือดนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมีตัวนี้ครับ เนี่ยครับโหลดเติร์ดและอย่างครับ เวลาเราเวลาเราฟันคนอื่นนะครับ เลือดเราจะเพิ่มนะครับ ก็คือดูครับ มันจะสามารถใช้สองอันนะครับ ก็คือนี่ครับ เป็นสายโจมตี อ่า แล้วก็ เวลากดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะเป็น ครับ ก็จะเป็นสายดูดเลือดนะครับ ครับ ก็ก่อนที่ไปรบนะครับ เราต้องมีอาวุธนะครับ ครับ แนะนำครั้งแรกครับ ไม่ซื้อเกราะนะครับ นี่ครับ ก็ที่เหลือก็แล้วแต่คุณนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ ก็เวลาเดินนะครับ โอเคครับ ก็หายแหลกแล้วนะ เมื่อกี้แหลกไปพักใหญ่เลยอะเซ็งชะมัดญาติ ไปต่อครับ ก็ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าคุณไม่อยากเดินไปเองนะครับ ให้กดตรงนี้ครับ คลิกขวาไปครับ แล้วถ้าเดี๋ยวถ้าคุณไม่อยาก ตอนแรกใครหลายคนอาจจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับ เดินไปแล้ว เอ้ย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 ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะในสุดของมันก็ไม่เดินตามใช่ไหมไม่กด spacebar ตามไปครับ แต่ถ้าคนที่เกียจกด spacebar นะครับ ให้ทำการกดตรงนี้ครับ แบบอ่ามันจะเดินนั่นเองครับ อ่าครับ เวลาเวลาขึ้นนะครับ ตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ว่าให้เลือก skin นะครับ ให้ทำให้ใช้อันนี้ก่อนนะ อันนี้ไม่ต้องไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องอัพก่อนนะครับ นี่ก็เดินมาเรื่อยๆครับ วันนี้เราก็ได้แค่ เฮ้ย ศูนย์ตัวนะครับ ใช่เปล่าวะ ก็ไม่ทราบนะว่ามันเล่นกันยังไงแต่ผมจะไม่แนะนำวิธีการเล่น artox ให้ครับ ก็ขั้นแรกนะครับ อย่าไปโจมตีบอสก่อนครับ ให้โจมตีพวก minion นี่ก่อนนะครับ ก็วิธีการโจมตีครับ คุณจะเห็นขอบด้านล่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมครับ กดตัว Q ครับ ครับ เริ่มแหลกแล้วครับ นี่ครับ พุ่งไป อืม วิ่งครับ วิ่งออกมาครับ เฮียอะไรอะ โอ้ อุ้ย ยิงอะไรให้กู โอ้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 ตัวนี้ครับยิงครับอืมไม่โดน ครับ ฮ่าฮ่าส่วน skill ที่สามนี่ครับวิธีการใช้ครับนี่ครับมันจะพุ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็หนีสิครับเอวิ่งสิเอวิ่งพุ่งอืม หนีครับใช้ทีหนึ่งเลื่อนรถทีหนึ่งครับ ตีฐานกันเอ้ย อี เฮ้เฮ้ แหละ เฮ้ย เฮ้ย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  นาน ก็วิธีการเล่นก็อย่างนี้นะครับ แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากครับโอเคพุ่งใส่พุ่งใส่นะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ